แต่ที่มหาสารคามนะครับก็มีคนใจดีนะครับเป็นเจ้าของรถแห่ รถแห่แบบนั้นแหละนะฮะเขาเอามาช่วยงานภาครัฐในการรณรงค์เกี่ยวกับโควิดเนี่ยนะครับคนใจดีเจ้าของรถแห่ขนาดใหญ่ออกมาช่วยภาครัฐรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ให้กับประชาชนปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขนะครับเพื่อยับยั้งโควิด
อืม
สิบเก้า ซึ่งเมื่อ วันก่อนนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริได้เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวและรณรงค์การตรวจปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขตามสถานประกอบการ ห้างร้านแล้วก็มีการวัดอุณหภูมิเชิงรุกแบบปูพรมในทุกพื้นที่ในจังหวัดนะครับ โดยจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้กับประชาชนตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเต็มขีดความสามารถมีเจ้าของรถแห่ ชื่อว่านายสุวิทย์ภาคบัวนี่เป็นคนใจดีนะครับเป็นเจ้าของรถแห่ชื่อเขาแหมน่ารักมากเลยย่องเบามิวสิก
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ย่องเบามิวสิก on tour มหาสารคาม
อ๋อ
บอกท่านผู้ว่าผมขออาสาใช้รถแห่ของผมเนี่ยนะใหญ่โตมากเลยออกประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในจังหวัดได้รับรู้ข่าวสารแล้วก็ประชาชนก็จะได้ให้ความร่วมมือ
อ๋อ อ
นะ
ื
อ่านี่นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมที่เขาตระเวนไปทั่วเขตพื้นที่อำเภอเมืองทั้งเช้าทั้งเย็นเลยมีไม่รู้มีเสียงไหมเขาเปิดเพลงมันดบึ้มบั้มบึ้มบั้มขนาดไหนนะฮะ
ม มีไหมคะ
มีไหม อ่าไม่มีนะแหมแล้วรถแห่นั่นโน่นโน่นโน่นข้างหลังนู่นนะ
ไม่มี อ๋อ นู่นเลยนะ โอ้โห
โอ้โหนี่ คุณดูซะก่อนนี่
นี่ดังไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะ
นี่มาเปิดที่ เอ็น บี ที ข้างนอกนี่น่าจะได้ยินมาถึงสตูดิโอ
ทำไมคุณพี่ถึงใช้ชื่อว่าย่องเบาอะคะดิฉันว่าดิคุณพี่
อ่า
คุณพี่ขับไปไหนเนี่ยไม่ย่องเบาแน่นอนนะคะ
อันนี้มันต้องโครมครามแล้วนะ <laughs> แม้แต่ก็ชื่นชมนะฮะมีจิตใจที่เป็นผู้เสียสละต่อส่วนรวมนะครับเอามารถวิ่งเช้าวิ่งเย็น
<laughs> โครมครามมิวสิก <laughs> ค่ะ คือเนี่ยช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือจริงๆนะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือใครมีรถ ดีกว่าไปเปิดให้วัยรุ่นเต้นตอนนี้ตอนนี้ต้องงดไว้ก่อนแต่ก็เอาแหละก็เข้าใจว่าเป็นอาชีพเขาใช่ไหมช่วงนี้ไม่มีงานก็มาช่วย
ใช่ ค่ะ เป็นจิตอาสาไปแต่นี่คือความน่ารักของคนไทยนะ
ราชการไป นะครับ ครับ
คนไทยนี่มีจิตใจที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ช่วยในรูปแบบไหนได้ก็ช่วย ถ้าช่วยอีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะ